ไขมันพอกตับทำไมคนผอมก็เป็นได้ หนึ่งในหน้าที่ของตับคือการสะสมไขมันไตรกลีเซอไรด์ โดยตับที่สุขภาพดีจะต้องสะสมไขมันไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตับ หากเกินกว่านี้จะเสี่ยงภาวะไขมันพอกตับมักพบในคนอ้วน จะพบไขมันพอกตับในคนผอมถึง หนึ่งในสี่ ไขมันพอกตับมีสาเหตุมาจากการทานอาหารไขมันสูงเป็นเวลานานๆ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือทานยาบางชนิด รวมถึงอายุ พี่อุ๊ดเป็นหนึ่งคนค่ะที่มีลักษณะผอม บี เอ็ม ไอ ประมาณ ยี่สิบ แต่มีไขมันพอกตับทั้งการอักเสบและไขมันพอกตับที่มีค่าที่สูงรวมถึงคอเลสเตอรอลมากกว่า สองร้อยสี่สิบ ในวัยแค่ สามสิบห้า พี่อุ๊ดดูแลตัวเองโดยใช้วิธีนับแคลอาหาร เช็คโปรตีน ออกกำลังกาย ทานอาหารสด ผักผลไม้และทานที่ไฟเบอร์ที่เป็นกากใย งดดื่มแอลกอฮอล์ งดทานของทอด ทำทุกอย่างค่ะ ได้ หก เดือน หลังจากนั้นด้วยไลฟ์สไตล์ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก พี่อู๊ดหาหลายวิธีค่ะ ที่จะทำยังไงให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ในการทำงานที่เราต้องยุ่งเนอะไปหาลูกค้า ทานข้าวไม่เป็นเวลา และตอนเช้าเนี่ยเราจะหิวมากๆหลังจากตื่นมาเพราะเราคือทำงานหนักนะคะ แล้วเราก็เครียด ดังนั้นเราเจอตัวช่วยค่ะ หาอยู่หลายนานมากจนกระทั่งมาเจอตัวนี้นะคะ มันเป็นไฟเบอร์ ไฟเบอร์สูตรพิเศษที่ต่างจากไฟเบอร์อื่นๆทั่วไป ตัวนี้ช่วยอะไร ช่วยทำให้พี่อู๊ด คือพี่อู๊ดทานก่อนอาหารเท่านั้นเอง ก่อนอาหารมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็น ส่วนมื้อเช้าเนี่ยพี่อู๊ด fasting ดังนั้นการใช้ไฟเบอร์ตัวนี้ทำให้พี่ พี่อู๊ดมีพลังงานสมองที่นิ่ง แล้วก็น้ำตาลไม่เด้งสูงเกินไปทำให้อินซูลินเนี่ยอยู่ในระดับที่เตี้ย แล้วเราไม่ทานจุกจิก เราทำให้เรารู้สึกอิ่ม แล้วก็ทานอีกทีก็คือมื้อเย็น ดังนั้นพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บร่างกายพี่อู๊ดค่ะ สามารถใช้ไขมันที่สะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายออกมาใช้โดยวิธีธรรมชาติ โดยพี่อู๊ดไม่ต้อง นับแคล ไม่ต้องเช็คโปรตีน ไม่ต้องไปนั่งห่วงกังวลว่าต้องทานอะไรหรือไม่ทานอะไร และที่สำคัญการออกกำลังกายของพี่อู๊ดก็ทำได้แค่เป็น snack exercise ไม่ต้องไป hardcore นะคะ ก็ใช้ชีวิตง่ายๆกับไฟเบอร์ตัวนี้ที่เหมือนเราทานผักสลัดหนึ่งชามนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้เวลาเคี้ยวอะไรเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ อย่างไรคุณก็มีหน้าที่ดูแลตัวคุณเอง ทุกอย่างให้พอดี ถ้าคุณสนใจสุขนิยมแบบสไตล์ ouddyfeelgreat ทักเข้ามาคุยกันนะคะ ถ้าคุณอยากรู้ค่าตับของคุณมีการอักเสบสูง หรือมีไขมันพอกตับหรือไม่ ทัก inbox สุขภาพดีคือหน้าที่